สาบมนดิทุกคนเขาคือสุกไหมใส่ผสมและตอนนี้ก็กำลังอะไรต้องตัดอัใหญ่และสวยงามที่สุดของเรืองเราเน่าอลังการล้ายทุกคนอลังการมากโอ้โหเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเค้ยเฮางเยเยยเ้อัเ ซาบัีทุกคนเขาคือสุกไม้ใส่ประสงค์และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในส,อสอ่องซุกไม้ S P S ตอนนี้เขากำลังอยู่ที่ทุกคนเห็นบอทางล่างเขานี่มันยยังเห็นบอโมแมนมึงทางล่างใกล้ๆน,น้นอาไเอาไรทุกคนกำลังอยู่ในสถานที่น้ำตกตาที่มีซื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกเยโมแมน อันดับหนึ่งของแฝงสารวันรเชิงมันตั้งอยู่ในเมืองเลืางามกับน้ำตกที่มีชื่อว่าตาดหั่งและตาดเลาะทุกคนฮู้ไปทุกคนเดี๋ยวเ้าสิพาทุกคนไปลัดเลาะเบิ่งบรรยากาศแลวก็รลยละเอียดด้วยร่วมว่ามันจะมีความงดงามเะยนะประทับใจขนาดไหนไปเลยสังท่องนําไปเร็วตอนนี้สังท่องกำลังนำหนาเล้พาเขาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศด้วยร่วม เดี๋ยวเดี๋ยวใหค้ครัอธิบายก่อนมาหนึง่งอธิบายจะได้แา,างลักษณะน้ำโตกมันจะเป็น,นลักษณะเลยโต๊ะตัดท,ท,ท,ที่ทุกทุกทุกท่านได้เห็นมาบ,บ่เรื่องเว้ยไปทุกคนไปยา่าสิบผ้าทุกคนไปเลาะเบิ่งไกลๆแล้วกันบ,บรรยากาศหอบๆป่ามันเป็นสำได้เนาะบรรยากาศส,สวยงามแบบได้ไปไปทุกคนไปตามธรรมชาติเบิ่งไกลๆกับน้ำโตกตาดเชื่อมต่างหู คนเห็นร่ขลังฮะนี่ทำตุกตาอันยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุดของเมืองเรางามการำตกตาที่วิวันทำตกตาข้างนาะตุกกนอกแเ้วะกรงแพ่นมาวิวรอบๆไปเพิ่งได้ว้าวมีความงามขป็นไปกลกมาลเกียว เอาละทุกคนเอาดื่มด่ำกับบรรยากาศนำตุ๊ตาดสำนีเพียงข้อเอลาะจะพาทุกคนไปย่างเบงรอบๆวิวรวมๆของท,ที่ทัดจีตแๆมีแล้วการที่พาทุกคนย่างเลาะเป็นไปเบงจงเข้าเอ็นมาตัดเลาะว่ามันจะมีความอลังการและความงามกว่านี้หรือบ่เนาะไปทุกคนไปไปเลสโกสั่งทองเลสโก มาแล้วทุกคนหลังจากที่เขาอยู่ฟังมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาไปเที่ยวฟังในต่อเบิ้งว่าวิวรวมๆของน้ำตกตัดเลาะนะมันสะมีความพิเศษอะไรกันนาสนใจสำได้เดีย๋ยวเงาอย่างเบิง้งนํากันนะนี่ทุกคนมองยื้บุ้มหนิทั้งนี้มีแต่บุกใหม่นาที่เป็นต้นไม้ที่ว่าหนามมันผ่านการเสอดนะเห็นแต่หากันผูกมัน,นเคร่งดูดิ hãy hỏi đi đi hai mươi phút cuối cùng đi vào cuối cùng chúng tôi thấy chút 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 นทุกคนคือข้างล่างคราทุกคนเห็นหอาะเขาจะเป็นที่พักที่พักหนาจะเป็นรีสอร์ทของพระเจ้าที่เขาเจะสร้งสางไ้สำหรับกาบรทำน้วตกเดียวมีซื้อเข้ามาด้วยน,นี่ค่ะ ก็เห <premises, S 2> the ็นปลางรลังมันจะไม่ซื้อของที่พ่ตคือว่าลัดโลช่างเห็นลัดโลเล่ยังไม่รู้ไม่ได้มาบดตามาเลยเนาะอ้โหโค้นเห็นบ่ากรลังเขาาด่โอ้โหนตกตัดเลดคว้าเอ้ยมีควาอู ก็คำได้บ่ล่ะใหญ่นุกใหญ่อลังการคุดโคตรเลยน้ำค้าวขนาดสามารถได้แล้วบ่างไกล้นี่สวยงามสุดยอดทุกคนนี่ต่กล่องแฟนมึง นีมมม sociedad, Bref, ่ทุกคนจากการวิจัยสืบประวัจากการวิจัิสืขอมูลของตะกรงมาเกี่ยวกับขอมูลของตัเลาะ เขาว่าจากไดนข้อมูลบอกก็ฟังเลยดูตาดเลาอตั้งห่างจากเมืองสารวัตรอยู่ที่2 8กิโลเมตรอ๋อแล้วหมอขอมูลหน่อยจากการบริสุทธิ์ข้อมูลนอเขาว่าแรงกำเนิดระดับที่ไปที่มาของตาดเลาอเนี่ยเขาบอกว่าบุ้ยิ้นด้วยบนเที่ยงมันดังแห้งบนไม้ไปบอกบนไม้ดีกว่า ไปทุกคนครับไปเที่ยวกันต่อหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราไปส่องเบิ้งน้ำตกจากมุมใกล้ๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างเขาไปเบิ้งใกล้ๆใกล้ๆแบบจำ้ำพื้นน้ำตกเอาจานาน้มันเปียกหัวนะพอมันสอลังการและมีความสวยงามขนาดใดไปทุกคนเตรียมความพร้อมกันเลย let's go <S <c oughs> มดดีเดียด๋ยวจะพาะเบิง้งเล็กหน่อย <c oughs> ไปเบิง้งเล็กหน่อยคุณจิรอกันไปมุดฟัง เฮลโหลสวัสดีเอ้าโอ้ยขอลาบอะเป็นไก่ด้วยโอ้โหเดี๋ยวมาเที่ยวเฮ้ยกันเลยเที่ยวปะเดี๋ยวโอ้กําลังมาเถื่อแหลกบนจักทางยางมาแบบไกลๆหนึ่งบ้าบูฮูว่ามันรถมาได้ขนาดโอ้โหเที่ยงมาจะลุ่มนี่ยางไปลุ่มๆเลยก็ได้หารถรถอะไรของไงบ่แม่จอดจอดอยู่ฝั่งนู้นยางลงไปเลยขัดสกัดแห้งดีรถอยู่โอ้มันยางไหนบ่่ฝังอสฝั่งนี้ ตอนนี้ตัวฟังของแกตลอดตัวแม้เนี่ยมันมีขวานพวกมามันขวานอุ่นโอ้ถ่ายถ่ายถ่ายทำถ่ายรูปนี่เป็นเรื่องแลยวและเขาเขามาถ่ายคอนเทนต์อยู่ไปตะกคนไปเสียกันต่อบูเบงเอกที่รอนะบ้านเตอนีเเป็นรื่องธรรมดาตะกคนตอล้ออันนี้จะเป็นด่านเชิงของมันมองน้ำตกลงไปเป็นได้ไหมครับวะครับแห้ง เดี๋ยวาจะพาทุกคนยางลงไปลงด่านรุมของมันแล้วก็ทายหู่งามาให้ทุกคนเบิกขอบทำรถกตธรมาตาแล้วเาเฮ้ยทิ้งเรืองลากล้ใกลทุกคนเบิงนี่นะนับโต๊ะกงามนี่ อีจะเป็นมุมสูงนะทุกคนนะทีเนี้ยลงไปจัดจัดล่างค้อนตกตัดเลาะยางสวยบอกเลยโอย้โหอเบสิงอเบสิงเมืองลาวยางสวยบอกเลยขออ้าโอ้ทุกคนเดี๋ยวยจะเราข้าวจะขามไปขออ้าโอ้จะฟังนู่นจะลงไปนำตัวกันตะไล อันตรายเฮงทุกคนอันตรายเฮงไปจะมาเที่ยวกับละมัดละวังเลยเด้อต้องเร็วเฮ้ยฮู้วไปไายยางครับผมยางขันได้ขันได้ขันได้ละว่างเด้อมืนขนาดว้าวฮู้ ทุกคนยามาต่อกันที่ลุมน้ำตกโอ้โหไปาง,งาหลังเห็นป่าว Oh my god บอกเลยสายน้ำตกโคตรงามโคตรเย็นโคตรสวยอลังการงานสร้างข้างหลังนี่เห็นป่วาวสุดยอดอลังการหลายทุกคนอลังการมากโอ้โหน้ำตกตัดเลาะ เงียบนะทุกท wow, right? ่าเฮ้ยไปบ่ไปบอกไปบอกนะไปบอกนะโคตระไดไดว้าวผจญภัยท uh ุกคนปจ้ไน हेलो नाम 帅帅帅！上床了。 ทุกคนสำหรับทริปนี้เนาะก,กับดื่มร่ำกับบรรยากาศน้ำตกตาดอินน้ำสำราญกันพอสมควรประมาณนี้แหละทริปนี้กับพี่ยังไลฟพาทุกคนมาเที่ยวสมน้ำตกตาดเลาะแล้วก็ตาด,ตาดห้องทางว่าทุกคนมักหรือว่าชื่นชอบคอนเทนต์ท่องเที่ยวแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามส่องสุกไม้เอสพีเอเพื่อให้เราไปถึงหนึ่งแสนซับอยู่เคียงคู่กับทุกคนไปน,นานในห้องะึกสางคอนเทน หรือว่าไปหาสถานที่ท่องเทียงงามๆอีกไลๆบอลมาให้ทุกคนได้หับเบิ่งหับส้มและหับฟังให้ทุกคนได้เบิ่งรายละเอียดเพิม่มเติมน,นะเนาะสำหรับคิมมีเฮาต้องขอตัวไปก่อนเ่าสุกไม้ไประส์และสังเซรีสังเซรีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเจ้า